สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้านะครับ คลิปนี้หมอซันมาแนะนำวัตถุมงคลสี่สิ่งสี่อย่างที่เสริม พลังทางด้านมหาเสน่ห์ นะครับ เสริมทางด้านเรื่องความหล่อความสวย ท่านบางคนอาจจะฟังดูแล้ว เอ้ยมีด้วยเหรอ วัตถุมงคลแบบนี้มีด้วยเหรอ เสริมแบบใส่แล้วแบบคนอื่นจะมองว่าเราหล่อ มีด้วยเหรอ นะครับ มีจริงๆครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันว่ามีอะไรบ้าง นะครับผม วัตถุมงคลนะครับ สี่สิ่งสี่อย่าง จริงๆมีเยอะกว่านี้นี่แหละนะครับ แต่ขอแนะนำสี่สิ่งสี่อย่างพอนะครับผม มาอย่างแรกเลย นะครับ วัตถุมงคลแรกนะครับ นี่ครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว นะครับ เป็นนารายณ์แปลงรูป นะครับผม บางคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ นารายณ์แปลงรูปของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว นะครับ ราคาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่แล้วก็ถือว่าหมอซันถือว่ายังไม่สูงนะ นะครับ ราคาจับต้องได้ นะครับ สบายๆนะครับผม นี่ครับ นารายณ์แปลงรูปนะครับ ด้านหลังจะเป็นนารายณ์ นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ นะครับ <laughs> ว่าทำไม ใส่แล้วหล่อ ใส่แล้วสวยนะครับ หลวงปู่ท่านกล่าวไว้เลยนะครับ หลวงปู่ท่านพูดไว้เลยนะครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ รุ่นนี้ นะครับ หามาลองทดลองกันได้ นะครับ มีประสบการณ์นะครับผม ใส่แล้วหล่อ เดี๋ยวลองนะ เขาเขาพูดไว้อย่างนั้นนะ นะครับผม ของหลวงปู่นะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ เราเป็นศิษย์ของหลวงปู่ นะครับผม เรามีความศรัทธา เราก็จะเกิดตามที่พุทธคุณที่หลวงปู่ท่านว่าไว้ นะครับผม นารายณ์แปลงรูปนะครับ นารายณ์แปลงรูปเขาว่าเขาว่ากันว่านะครับ ในตำรากล่าวไว้เลยนะครับ ของที่หนังสือที่รวบรวมข้อมูลของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว กล่าวไว้ว่านะครับ พุทธคุณของ นะครับ นารายณ์แปลงรูปนะครับ ของบารมีของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะ นะครับผม ใส่แล้วนะครับ เชื่อว่าจะให้เพศตรงข้ามมองว่าเราหล่อ นะครับ หรือว่าเพศเดียวกันก็ได้นะ นะครับ มองว่าเราหล่อ มองว่าเราสวย มองแล้วดูงาม นะครับ ดูแบบดูสดใส ดูสง่าราศี อยากจะมาพูดคุยกับเรา นะครับ อยากจะมาเจรจา อยากจะค้าขายด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปหมดเลย ใช่ไหมครับผม มีมหาเสน่ห์ มหาโชค นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลย นะครับผม แต่เรื่องเสน่ห์นั้นแรงมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะ นะครับ นวะแก่ทองนะครับ สวยมากๆนะครับ ผมหมอซันมีองค์เดียวนะครับ ไม่ต้องโทรมาจีบ ไอ้ไลน์มาจีบ นะครับมีคนไลน์มาเยอะนะครับหมอซันทำเกี่ยวกับวัตถุมงคลถ้ามีแบ่งก็แบ่งนะครับหมอซันก็จะพิมพ์อ่ารุ่นนี้แบ่ง นะครับมีเหลือมีเหลือนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ไม่แบ่งนะครับผม นะครับใส่แล้วนะครับจะมีเสน่ห์นะครับดูแล้วสว่างมีออร่านะครับ พุทธคุณทางด้านเน้นอย่างนี้นะครับผมอันนี้คืออย่างแรกนะครับผมวัตถุมงคลมีประสบการณ์ นะครับแต่ไม่รู้คิดมากไปเองหรือเปล่า นะต้องใช้คำนี้ก็ได้นะนะครับบางคนต้องต้องพูดดักไว้ก่อนไงว่าเฮ้ยหมอซันคิดมากไปเองหรือเปล่านะพอใส่แล้วรู้สึกว่านะครับไปติดต่อการค้าหรือว่าจะไปพูดคุยกับใคร นะครับเขาก็มาพูดดีกับเรานะเออปกติปกติไม่ค่อยหรือว่าวันนั้นแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษ <laughs> ใส่ชุดหล่อไปด้วยมันมันมีความมั่นใจไงเออใส่องค์นี้เลยอาราธนาไปเลยนะขอบารมีหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วเมตตาให้ข้าพเจ้าไปติดต่อการค้ากับท่านนี้แล้วให้มีให้เขาเมตตากับข้าพเจ้าด้วยเถิดนะ แล้วไปไหนมาไหนก็จะมีแต่สิ่งดีๆด้วยเถิดหลวงปู่ใส่ปุ๊บรู้สึกว่าการพูดการจาแล้วรู้สึก มีแต่คนเมตตาเรานะครับผมพูดอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะสงสัยเราเราก็รู้สึกว่าเราหล่อขึ้นนะเนี่ย เราส่องกระจกตอนเช้าก็ไม่ได้หล่อนะนะครับผมแต่พอเฮ้ย มันหล่อขึ้นมันมั่นใจมันมีความมั่นใจนั่นเองอันนี้คือพุทธคุณนะครับจะทำให้จิตใจเราแช่มชื่นนะครับมีความมั่นใจนะครับท่านใดอยากจะนะครับก็ลองหามาหาหามาพบดูนะครับหามาอาราธนาขึ้นคอย้ำนะครับต้องอาราธนาขึ้นคอนะไม่วางไว้บนโต๊ะหรืออะไรนะครับไม่อาราธนาทุกวันก็ไม่ได้นะนะครับต้องอาราธนาขึ้นคอนะครับเวลาจะไปไหนเอาวางบนหิ้งพระก่อนจะไปไหนอ่ะใส่ก่อนเอามั่นใจแล้ว นะครับขอบารมีอาราธนาขึ้นคอแล้วนะครับพุทธังอาราธนานังนั่นแหละนะครับสวดไปนะครับผมพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังมหาประสิทธิธัมมังมหาประสิทธิสังฆังมหาประสิทธิพุทธังปกปักคุ้มครองรักษาธัมมังปกปักคุ้มครองรักษาสังฆังปกปักคุ้มครองรักษาขอบารมีท่านก็พูดไปนะครับผมขอบารมีท่านให้ท่านเมตตานะครับผมแล้วก็ใส่ขึ้นคอนะครับมั่นใจนะครับผมจะโชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้นะมันมีพลังมหาเสน่ห์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือวัตถุมงคลอย่างแรกนะครับมาดูอย่างต่อไป อย่างต่อไปนี้หมอซันบอกได้เลยว่า หมอซันกำลังเขาเรียกว่าเสาะหาอยู่ <laughs> แต่ราคายังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดนเลยนะครับผมพอไปถามเขาเขาก็บอกบอกรุ่นนี้นะครับ มันยังไม่ถูกใจราคานะเคยเคยได้ถูกกว่านั้นไงเคยเห็นไงนะครับผมแล้วแบ่งให้เพื่อนไปแล้วนะอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นอีกคนละที่อันนั้นหมอซันจะหา เหรียญ เขาเรียกว่า พระพรหมพระพรหมสีหน้า นะครับพระพรหมสีหน้า คือหามาไม่ไม่ใช่ราคานี้ไม่เอาอ่ะ จะเอาราคาเดิม <laughs> เป็นค่อนข้างค่อนข้างเสียดายไงเคยเคยได้ราคานั้น <laughs> แต่ตอนนี้หาไม่ได้ราคานั้นไงนะครับผมวัตถุมงคลอย่างที่สองบอกบอกได้เลยครับนี่ครับเป็นพระพรหมสีหน้า นะครับ อันนี้เป็นพระพรหมสีหน้า นะครับผมเชื่อไหมว่ารุ่นนี้เป็นทางด้านมหาเสน่ห์นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ มันครบนะมันครบทุกด้านนะแต่หมอซันเชื่ออย่างมากว่าพระพรหมสีหน้าเนี่ยเกี่ยวกับมหาเสน่ห์ นะครับพอสวมใส่แล้วเนี่ยจะมีคนเมตตาเอ็นดูรักใคร่ในตัวเรา นะครับมีแต่คนเมตตามีแต่คนรัก จะไม่เหมือนอ่ารุ่นรุ่นรุ่นแรกนะจะเน้นแบบเออมีพุทธคุณนะว่าเออใครดูแล้วเราก็สง่างามนะครับแต่เนี่ย นะครับจะมีเสน่ห์ หมอซันเชื่ออย่างนี้นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมจะเน้นวัตถุมงคลให้ดูว่าเฮ้ยแบบรุ่นนี้เป็นแบบนี้ถามว่ามีประสบการณ์ไหมนะครับเคยมีประสบการณ์กับเหรียญพรหมสีหน้า นะครับใส่แล้วรู้สึกว่าตัวเองมัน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 จิตมันเปิด นะครับมันรู้สึกมันสว่างรู้สึกว่ามันมั่นใจในตัวเองสูงมากพอเข้าใจความหมายนะครับวัตถุมงคลจะเป็นอย่างนี้นะถ้าท่านใส่แล้วรู้สึกเครียด รู้สึกไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่ถูกกับท่านแล้วนะถอดเลยถอดเลย นะครับผมบางคนใส่แล้วรู้สึกมึนหัวนะครับแต่ว่าเฮง นะครับผม รุ่นไหนครับหมอซันเคยใส่นะครับบอกก็ได้ นี่ครับ ใส่หมอซันใส่พระห่างมากเคยใส่นะนะครับแต่ว่ามึนหัวเลยนะครับ มึนหัวมากเลยแต่เฮงเข้ามาตลอด นะครับเฮงเข้ามาตลอด รู้พุทธคุณเลยว่าโอ้โหของหลวงปู่ฤาษีดำนะครับของแท้แน่นอนนะครับถ้าใส่ของปลอมนะไม่รู้สึกไม่รู้สึกเลยนะครับผมแต่พอใส่ของจริงปุ๊บรู้สึกมึนหัว นะครับเราก็ดูเฮ้ยเกี่ยวกับใส่ตีกับองค์อื่นหรือเปล่าเนี่ย นะครับไม่เกี่ยวนะครับจะใส่กี่องค์ นะครับแต่ใส่องค์นี้ปุ๊บทันทีทันทันทีทันใดเลยมึนหัวไปทั้งวันเราก็เป็นอะไรนะมึนนักหนา นะครับแต่โชคลาภมายอมมึน <laughs> ยอมมึนอ่ามึนก็มึนมึนก็มึน นะผมเป็นในลักษณะนั้นนะครับเน้นทางด้านเรื่องโชคลาภแต่ว่าอันนี้ทางด้านมหาเสน่ห์ นะครับโชคลาภเงินทองมันถามว่าได้ไหมถ้าเรามีเสน่ห์จะเกิดอะไรขึ้นครับ มีเสน่ห์ก็การงานการเงินก็ตามเข้ามานะครับมีเสน่ห์การงานการเงินก็ตามเข้ามา ไม่ใช่มีเสน่ห์แล้วจะไม่มีเงินอร่อยอย่างเดียวแล้วกินไม่ได้นะครับบางคนก็พูดนะรออย่างเดียวจะกินได้ไหม นะครับคนจีนเรียกว่ารอซีรอซีโกยอะไรหมออาจารย์เรียกไม่ถูก <laughs> รอซีโปยอะลูกลูกคนจีนอะพูดไม่ถูกอะนะครับ เรียกไม่ถูก นะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีมหาเสน่ห์ นะครับเคยมีองค์หนึ่งนะครับใส่ปุ๊บรู้สึกว่าจะมีแต่คนเมตตาโชคดีไปหมดเลยนะครับทางด้านเรื่องเพศตรงข้าม เข้ามาเนี่ยหนุนนำตลอดนะครับใส่ตอนไหนใส่ตอนเป็นนักศึกษา นะครับปุ๊บใส่ปุ๊บ โอ้ยมีแต่คนมาช่วยเราอะนะครับผมอ่าตรงนี้ขาดเราไม่โอ้โหหมอซันแบบประเภทที่แบบไม่พบปากกา <laughs> เรียนเรียนอยู่ไม่พบปากกา นะไม่พบปากกาทำไงไม่มีปากกาคนอื่นทดสอบกัน ทำไงเดี๋ยววะปากกาไม่ได้เอามา ถึงขั้นนั้น ทำปากกาหาย ปุ๊บ สาวเอาเอาปากกามาให้ โอ้โหอมสีหน้ามีแต่เมตตานะครับดีไม่ยื่นข้อสอบให้ด้วยลอกลอก <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเชื่ออย่างมากว่าทางด้านเรื่องประสบการณ์เนี่ยพรมสีหน้านะครับถามว่ารุ่นไหนนะครับผมรุ่นไหนท่านหาเลยนะครับของหลวงปู่เกษมก็ได้นะครับราคาไม่สูง นะครับหลวงปู่เกษมเขมโกเพราะว่าหลวงปู่ทวดท่านหลวงปู่ดูท่านว่า นะครับหลวงปู่ดูท่านว่า นะครับหลวงปู่ดูท่านว่า หลวงปู่เกษมท่านมีพลังจิตที่สูงมากๆนะครับพรมสีหน้าของหลวงปู่เกษมแน่นอนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เน้นทางด้านเชียร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่พูดเป็นธรรมทาน นะครับผม พรมสีหน้าของหลวงปู่เกษมแน่นอนต้องเข้มแข็งนะครับหมอซันก็เลยแบบพยายามหานะเพราะว่าเป็นคนที่สวด ก็สวดคาถามงกุฎจักรพรรดิของหลวงปู่ดูก็พยายามหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูนะครับก็มองมองอยู่ก็ มองมองของหลวงปู่ดู สามหมื่น สามหมื่นสองหมื่นโอ้ย หลายองค์ก็ไม่ไหวนะ ราคาสูงจังนะครับก็เลยมองหลวงปู่เกษมมั่ง นี่ครับ หลวงปู่เกษมปลูกเสกร่วมกับหลวงปู่ดู นะครับ นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้ถามว่ามีประสบการณ์ไหมยังไม่เคยลอง <laughs> ไม่เคยลองสวม นะตัวของพวกนี้ต้องต้องลองใส่ดูแล้วให้มีว่ามีประสบการณ์อะไรบ้างนะนะครับเราก็ต้องลองสัมผัสดูถึงจะดีนะต้องทดลองดูนะนะครับลองสวมทุกองค์ก็ดี นะครับผมมาดูนะครับอย่างที่สาม นะครับอย่างที่สามนี้ใครๆก็รู้ถ้าเป็นคนไทยนะครับทางด้านเรื่องมหาเสน่ห์ท่านต้องรู้อยู่แล้วขุนแผน ใช่ไหมครับขุนแผนนี่คือสุดยอดแห่งทางด้านเรื่องมหาเสน่ห์นะครับใครมีขุนแผนจะต้องรักต้องมีสาวรักสาวหลงนะครับเพศตรงเพศตรงข้ามมาหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองทางด้านเรื่องนะครับเรื่องเนื้อคู่นะ นะครับผมนี่ครับ ขุนแผนบางคนบอกว่าหมอซันมีทุกรุ่นเลย <laughs> เก็บทุกรุ่นแต่ราคาไม่แพง นะครับผมราคาไม่แพงนะครับรุ่นแพงๆเก็บไม่ไหว นะครับหลายองค์ก็ไม่ไหวนะครับผมนี่ครับ รุ่นนี้เป็นขุนแผน นะครับเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลปีสามห้านะครับปีสามห้า นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเชื่อว่านะครับเขาได้นำนะครับผง ผงผงวิเศษนะครับผมของวัตถุมงคลรุ่นแรกนะครับที่เป็นอ่า เป็นรุ่นขุนแผนของวัดใหญ่ชัยมงคล องค์พระนเรศวรมหาราชท่านปลูกเสกไว้เอาผงนั้นมานะครับบรรจุแล้วก็ปลูกเสกขึ้นมาเป็นองค์นี้ปีสามห้าท่านว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะครับนะครับ แน่นอนต้องศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วถ้าเราไม่มีไม่มีปัจจัยที่จะซื้ออาจจะเช่าหารุ่นแรกหรือว่าบุญกุศลไม่ถึง นะครับบุญวาสนาไม่ถึงนะครับมีเงินแต่ว่าก็หาไม่ได้นะครับเอารุ่นนี้มาใช้แทน นะครับถามว่าใช้ได้ไหมของท่านว่าได้นะเพราะว่าเป็นผงพิเศษขององค์พระพระนเรศวรมหาราชนะครับผม นะครับนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่า พบมาบูชาอาราธนาขึ้นคอนะครับผมรุ่นมหาเสน่ห์นะครับมั่นใจเป็นอย่างมากรุ่นนี้นะครับแน่นอนถ้าอาราธนาขึ้นคอต้อง นะครับมีเสน่ห์เป็นอย่างมากนะครับมาดูอย่างที่สี่ นะครับอย่างที่สี่นี้ ถามว่ามีประสบการณ์ไหมมี นะครับผมมีแต่ว่า มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องอ ความรักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเพราะว่าเป็นปลัดขิก ปลัดขิกนางแอ่นนะครับหรือบางคนเรียกว่านางควรนะครับปลัดขิกนางแอ่นนะครับของหมอซันก็ได้มานะครับจากเขาเรียกว่า ได้มาจากเซียน นะครับก็แบ่งแบ่งปันกันมานะครับไม่อย่าใช้คำว่าเซียนได้มาจากศิษย์นะครับศิษย์ของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ นะครับเขาก็ได้มานะครับผม นี่ครับ ก็แบ่งให้นะครับปลัดขิกนางแอ่นนะครับประสบการณ์มีแน่นอนนะครับเกี่ยวกับนะครับโชคลาภเมตตานะครับสิ่งดีๆท่านอย่าเข้าใจผิดว่าอันนี้จะเป็นเรื่องแบบทำให้สาวรักสาวหลงนะครับหมอซันเชื่ออย่างนี้นะครับเชื่อว่าอันเนี้ย นะครับทางด้านพุทธคุณนะ นะครับ ผู้หญิงนะครับเพศตรงข้ามนะจะเมตตาเราเป็นพิเศษ นะครับเมตตาก็คือสงสารเรา นะครับเขาจะไม่ได้แบบเหมือนมนต์ดำนี่มานั่งหลงไหลนะครับหมนหน้ามืดตามัวแล้วก็คิ้วตาค้ำอย่างเงี้ย นะครับตาค้ำทุกคน <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเป็นพุทธคุณที่ดีหาพบติดตัวไว้มันไม่เสียหายนะครับไปไหนก็มีแต่คนเมตตาไงนะครับเพศตรงข้ามเมตตานะครับแล้วถ้าคน present นะยิ่งเป็นคนลายมือกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือจะสัมผัสได้ นะครับหมอซันเล่าให้ฟังเป็นยังไงนะครับเรากำลังคุยกับคนคนนี้อยู่นะครับกำลังคุยเจรจาทางด้านเรื่องอ่ะจะไปติดต่อทำอะไรกันจะไปทำนู่นจะไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าจะอะไรนะครับเชื่อไหมนั่งนั่งอยู่นะครับภาพรูปนี้ขึ้นมาแวบที่ดวงจิตนะครับหมอซันนั่งนั่งนั่งคุยอยู่อยู่ดีๆภาพประหลัดขิกเนี้ยขึ้นมานะครับขึ้นมาเฮ้ยทำไมภาพประหลัดขิกนี้ขึ้นมานะ ทำไมภาพประหลัดขิกนางควรขึ้นมานะครับมีหลายอัน นะครับค่อยๆเก็บทีละอัน นะ <laughs> ครับผม ราคาไม่สูงนะ นะครับค่อยๆเก็บทีละอัน นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับผมก็ภาพขึ้นมาบนจิตภาพขึ้นมาบนจิตแล้ว ก็กำลังคุยอยู่อยู่ดีๆภาพก็ขึ้นมาหมอซันก็เลยรู้แล้ว พุทธคุณกำลังมานะครับพุทธคุณกำลังมาเพราะเราใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อไงนะครับนะครับแต่ว่า เราไม่เราลืมไปแล้วนะเราลืมไปแล้วนะลืมไปแล้วอยู่ดีๆภาพนี้ก็ขึ้นมาบนจิตนะครับผมแล้วเรากำลังติดต่อกับเพศตรงข้ามอยู่นะครับรู้สึกว่าเขาเมตตาเราเป็นพิเศษ นะครับเขาไม่ได้หลงเรานะแต่เขาเมตตาเราเป็นพิเศษนะครับ จะทำอะไรก็บอกเออทำแบบนี้สินะครับอยู่ดีๆก็เสนอให้เอาไปตรงนี้สินะครับไปเสนอตรงนี้สิไปตรงนี้จะได้ง่ายขึ้นนะครับมีการช่วยเหลือโอ้ กางแผนให้ด้วยนะครับไปอย่างนี้เดินทางแบบนี้ไปอย่างนี้พลิกผันอย่างนี้ครับดวงชะตาเปิดนะครับรุ่งโรจน์สำเร็จนะครับผมอันนี้เป็นปลัดขิกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก นะครับผมอันนี้เป็นไม้ขนุนนะครับอันนี้แบบโอ้โหสวยมากนะ เขาเรียกว่า
แค่มีเหลือนะ
จะเลี่ยมก็ไม่อยากเลี่ยมอ่ะนะครับกลัวเป็นรอยนะครับหมอซันเก็บขึ้นมานะครับเก็บอย่างดีเลยนะครับวางไว้อย่างเงี้ย <laughs> วางไว้ในพานนะ นะครับผมนี่ครับ ก็เวลาใช้ก็หมอซันจะทำนี้
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> นะ มหานิยม นะครับ เป็นมหาเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเป็นไม้นี่ไม้ไม้มะยม นะครับไม้ไม้มะยมนะครับบนก็นิยม นะครับก็ตามชื่อเลยครับผมนะสิ่งดีๆก็บังเกิดหาพบติดตัวมาได้ครับผมวัตถุมงคลที่สี่อันนี้ก็เป็น วัตถุมงคลของหลวงปู่หลวงพ่อยิดนะครับก็ได้มาเนาะ นะครับ สวยมาก หายากนะอาจารย์ว่าหายากนะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สายของหลวงพ่อยิดนะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นหากันยังไง นะครับ ว่าเยอะหรือไม่เยอะไม่รู้นะนะครับด้านหลังจะมี นะครับจะมีลายจานตรงนี้ นะครับหลวงพ่อจานไว้นะครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับที่มาไว้ใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ย นะครับ ต้องเจิมก่อน
ดูสิ
เมตตาหมอซันยังครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นะกดไลค์กดแชร์ นะกดติดตามเมตตาหมอซันด้วยนะครับ นะครับผมเมตตาหมอซันด้วยนะครับ นะครับผมโอเคครับวัตถุมงคลสี่อย่างนะครับผมขอให้ท่านลองหาพบลองหามาดูนะครับผมลองหาเช่ามาดูนะครับผมบางคนก็นะครับต้องเรียกว่าแล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะของพวกนี้เขาเรียกว่า เป็นบารมีเขาเรียกว่าของเก่าติดตามมัวติดตามมาติดตามมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับเคยมีนะบางคนก็แบบมีของเก่าติดตามมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับคนลายมือกระบาดยิ่งมีวัตถุมงคลเสริมดวงชะตาจะทำให้ท่าน ครบถ้วนบริบูรณ์มันจะทำให้ชีวิตเรียบง่ายไงนะครับมันเป็น option เสริมเขาเรียกว่ามีอาวุธติดตามมานะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับสวัสดีครับ